เดี๋ยววันนี้เราเก็บของเช็คเอาท์นะฮะเพื่อนๆ2 วันเพียงพอแล้ว <laughs> คิดว่าถ้าเราอยู่นานกว่านี้มันน่าจะเบื่อแน่ๆนะครับผม แต่ว่าเมื่อคืนที่ผมเจอกับเพื่อนสเปนอ่ะ เขาอยู่ตั้ง 14 วันนะ นานมาก มันไม่ค่อยมีอะไรทำนะ ตรงกลางแจ้งก็มีแค่สระว่ายน้ำก็เล่นน้ำไม่ได้อ่ะ มันเลยเบื่อๆนะเพื่อนๆ2 วันเพียงพอฮะ มาเอาประสบการณ์นะ พวก service อะไรต่างๆ ผมก็ว่า ทั่วไปนะ ไม่ได้ดีมากนะครับผม ก็ไม่ค่อยสมกับ 5 ดาวเท่าไหร่ อากาศดีนะเนี่ย ต้องไปโฮสเทลอ่ะ เดี๋ยวจะเรียกคารีมแล้วกันนะ ที่นี่เขาใช้ Uber กับคารีมนะฮะ2แอปพลิเคชันนะเพื่อนๆ ผมขี้เกียจต่อล้อต่อเถียงกับพวกแท็กซี่ที่แบบไม่มีสัจจะ เหนื่อย <laughs> มีความโทรมาด้วยจะคุยกันรู้เรื่องไหม Hello hello Yeah I wait here. You speak English? No, no, no. <laughs> Speak English. You coming? Hotel, hotel. Yeah. Okay, excuse me, can you speak English?
Yeah.
Okay, can you help me to talk to the Karim? I wait here, tell him. <clears throat>
Hello? Hello? Hey, my friend, where you go?
David Hostel.
Hotel?
Hotel, yeah.
Hotel. Come.
He coming.
Yeah.
Okay, thank you.
Bon appetit. Enjoy.
Thank you.
At the Yordu.
Hello.
Yes.
Yes.
Okay, my friend.
Okay.
Okay, my friend.
<laughs> Thank you, thank you.
Yes, okay, my friend. My friend.
Okay.
Okay, my friend.
Thank you, thank you.
Thank you.
Have a good day. Bye.
Bye.
Are there many guests here?
Yes.
<laughs> It's very popular. <laughs>
Many, many left.
So please reserve one for me to Abu Simbel tomorrow.
Okay.
What time start?
I make sure of the date of the time. I will tell you. Okay.
Okay, later, yeah. This one?
Yes. This is your room, and it has private bathroom.
Okay. จริงๆ เรือสำราญอ่ะมันไปถึงเมือง Abu Simbel เลยนะ แต่ว่าผมหยุดแค่อัสวันนะ เพราะว่าเราสามารถซื้อทัวร์จากที่พักไปได้นะ 450 พาว ก็ค่อนข้างไกลนะ แล้วถ้าเราไปเองอ่ะค่อนข้างลำบาก เพราะฉะนั้นมันต้องไปกับทัวร์อย่างเดียว แล้วจะไม่ไปก็ไม่ได้ เพราะว่าอุตส่าห์ มาถึงทั้งทีนะเพื่อนๆก็อยากจะแบบไปเห็นให้หมดทุกอย่างนะครับผม เดี๋ยวเราไปที่สถานีรถไฟก่อนนะ ไปจองตั๋วไว้นะ อย่างน้อยก็ล่วงหน้าเพื่อนๆ คือโฮสเทลตรงนี้รีวิวเขาบอกว่าดีนะ แต่สำหรับผมคิดว่า location มันค่อนข้างไกลอ่ะ อยู่นอกเมืองมากๆเลย <laughs> ต้องไปขึ้นมินิบัสอีกแล้ว เป็นรถตู้อ่ะ ดูโซนตรงนี้ดิ มันอยู่นอกเมืองมากๆเลย ห่างจากจุดที่เราลงเรือประมาณ 5 กิโลได้นะ เงียบสงบมากเลยเพื่อนๆบริเวณนี้ ส่วนน้อยที่จะเห็นบ้านเป็นหลังที่เขาแบบสร้างนะ ก็คือจะอยู่เป็นตึกอาคารแบบนี้กันอะเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็นของนายทุนหรือว่ารัฐบาลเขาสร้างให้ประชาชนอยู่นะเพื่อนๆ ก็จะเป็นตึกแบบเนี้ยเดินออกมาบริเวณถนนใหญ่ละ ผมเซฟรูปไว้เรียบร้อยนะฮะ ไว้โชว์นะ Hello, railway station. Train? Railway. Go? โอเค โอเค Thank you. You got the railway.
دي
Oh, yeah.
لا لا.
No.
No, no, no.
Okay, okay. Thank you.
هو
<laughs>
مصور المحطة وبوريها لك.
ดีมีคนท้องถิ่นช่วย Yeah.
مصور المحطة.
<laughs>
لا لا، مصور المحطة.
ใจดีเหมือนกันนะเนี่ย ความยากของรถท้องถิ่นแบบนี้คืออะไร เขาไม่ได้เขียนป้ายอะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นภาษาอาหรับิก ซึ่งเราต้องถามอย่างเดียวอะเราถึงจะแบบขึ้นเป็นอะมีวิธีการโบกรถเขานะอ๋อ this one? อ๋อ
وأنا أقول لها
โอเค thank you.
نزل المحطة بعد.
Yes. Yeah. Railway, yeah. Thank you. คือการขึ้นรถท้องถิ่นแบบนี้มันสนุกดีนะ เราก็ได้เห็นจิตใจคนท้องถิ่นนะว่าเขาเป็นยังไงนะ ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวดีไหมอะไรแบบนี้ฮะ ถือว่าผ่านนะเมืองนี้ <laughs> เห็นว่าเราเป็นต่างชาติคนเดียวก็โอเค พอพูดภาษาอังกฤษได้นิดนึงฮะ แล้วก็ช่วยตั้งแต่ตอนที่ขึ้นรถนะ คือคนไม่ค่อยพลุกพล่านเหมือนที่อินเดีย <laughs> ราคาตั๋วรถไฟแพงนะเนี่ย ถูกสุดคือ 15 ดอลลาร์เพื่อนๆ แพงสุดคือ 40 ดอลลาร์อะ เดี๋ยวผมจะจองอันที่แบบถูกแล้วกันนะ <laughs> Mini heart <laughs> Hello, how are you? I would like to book the train to Cairo.
To Cairo today,
Uh-huh. Tomorrow.
tomorrow, yeah,
I want evening.
evening,
Yeah.
yeah, complete off, full off.
Tomorrow, no.
Tomorrow no.
กว่าจะคุยกันรู้เรื่องเพื่อนๆมันงงมากๆเลยอะ <laughs> ไม่มีรถไฟ คือตอนนี้ผมก็ยังไม่เชื่อเขานะ เพราะว่าเราไม่มีตั๋วไง ไม่มีตั๋วกับมือไง แล้วทำไมมันถึงจองไม่ได้วะ งงอะ งงไหม Hello คือตอนนี้ผมรู้นิสัยคนที่นี่แล้วนะ คนที่แบบให้บริการอะไรแบบเนี้ย พูดไม่เป็นคำพูดเพื่อนๆ จากที่ประสบการณ์มาแล้วนะ รู้สึกว่าไว้ใจไม่ได้เลย อยากอุดหนุนอยากขึ้นนั่นนี่นะ แต่ว่าเราเหนื่อยที่จะต่อปากต่อคำตอนที่จ่ายเงินอ่ะ ผมเลยแบบไม่อยากทำอะไรเลย <laughs> ขนาดแค่จะกินข้าวกินอะไรเนี่ย ยังต้องแบบคิดแล้วคิดอีกนะว่าร้านเนี้ยมันเชื่อใจได้ไหม เขาซื่อสัตย์ไหมแบบเนี้ย มันดูไม่ค่อยสนุกอ่ะ เป็นประเทศแห่งการโกงจริงๆ คือเราไม่ได้ judge นะว่าทั้งประเทศเขาเป็นแบบนี้ แต่ก็ส่วนมากอะนะ คนพวกนี้ทำให้ image ภาพลักษณ์ของประเทศแย่ลงมากๆเลยอะเพื่อนๆ ถ้าคนถามผมว่ามาอียิปต์ต้องระวังอะไร ผมก็จะพูดว่า scammer ตอนนี้ผมเดินเข้ามาในซูเปอร์มาร์ทนะฮะ จะหามาม่าก่อน คิดว่าเราน่าจะต้องต้มมาม่ากิน เนี่ยมาม่าของอินโด อินโดมี นี่ก็เป็นอาหารกันตายของเรา เอาไป4ห่อ 4ห่อ ห่อละ5 พาวเพื่อนๆ ถูกนะ ห่อใหญ่ ก็มาม่าอินโดเนี่ยค่อนข้างดังสำหรับประเทศอาหรับมุสลิมนะครับผม เดี๋ยวแวะซื้อน้ำซื้อขนม Hello.
لا لا، صورة صورة.
<laughs>
Selfie selfie.
This way.
Give me.
<laughs>
What's your name?
Hello, Sunny. Your name?
أحمد.
Aman. Aman. Nice to meet you. Hello. อ๋อบริเวณนี้เป็นโรงเรียนเหรอเนี่ย บริเวณนี้เป็นโรงเรียนนะ ดูเด็กๆ Hello. <laughs> อ๋อโรงเรียนเหรอ อ๋อ นี่ไงโรงเรียน แบบนี้เหรอ โรงเรียนอียิปต์ เด็กเยอะนะเนี่ย <laughs> เธอต้มมาม่ากินละ นี่คืออุปกรณ์กันตายของเรา แบบถ้ารู้สึกเบื่อๆหรือแบบหาของกินไม่ได้ก็ต้มมาม่าเพื่อนๆอันนี้คือหม้อนะ หม้อไฟฟ้ามินิ ก็เหมือนรสชาติ มาม่าทั่วไป เราใส่น้ำเยอะเกินไปอ่ะมันเลยจืดๆ คือไม่รู้ว่าจะกินอะไรเหมือนกัน มา backpack ที่นี่ แล้วอย่างที่บอกว่าผมไม่สามารถ relax ได้เวลาเราแบบเดินเข้าร้านอาหารอย่างเงี้ย เพราะว่าจากประสบการณ์มามันแบบค่อนข้างเลวร้าย <laughs> เราก็เลยแบบไม่ค่อยไว้ใจ นะ เอาเป็นว่ามื้อนี้เรา กินมาม่าแล้วกัน ตอนนี้เวลา6 โมงนะฮะ เราได้เพื่อนใหม่ในโฮสเทลแล้ว เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินกันตอนเย็นนะ
How do you do?
Hello, Assalamu alaikum.
Hello, how do you do? Thank you.
<laughs>
I think this is Aswan Stadium.
Ah, they had the football match.
This was where it was yesterday. They were, but it was,
Oh, very loud. <laughs>
Oh, here.
yeah.
Yeah.
<laughs> I have no idea about menu here yet.
Then
I don't, we don't.
Oh yeah, me neither.
What do you have?
I know Kochali, Kochali, Baba.
Yeah.
no, we don't have the
No Kochali.
no, no.
<laughs>
Only we have a meat on the cork,
Yeah.
shish,
Ah, jeez.
Yes.
and chicken also.
I know what I want.
Please.
I would like the large macaroni with the chicken, please.
Okay,
So do I.
Yeah.
<laughs> Yeah.
<laughs>
with bechamel sauce.
Yeah.
Thank you. Wow, look nice.
Looks really good.
<laughs> This look nice.
<laughs>
Wow, with cheese.
It looks really good.
อันนี้คืออาหารเย็นของเราวันนี้เพื่อนๆมักกะโรนีไก่นะฮะ
Thank you so much.
ว้าว ก็เดี๋ยวมาลองกินกัน
So now you're going to film yourself eating.
Yeah.
So if I check your YouTube channel, I see you eating this meal.
<laughs>
But I'm going to have to wait because there's no Wi-Fi before you can upload.
They call mukbang like the eating show, yeah? Mukbang, yeah?
People really enjoy that. Did you know?
ตอนนี้เวลาตี 4นะฮะ เราก็ตื่น เพื่อที่จะไปทัวร์ Abu Simbel แต่เช้ามาก เพราะว่าระยะทางมันประมาณเกือบ300 โล ก็เลยต้องออกทัวร์ตั้งแต่ตี 4อะ Hello.
Good morning.
You going to Abu Simbel?
Yeah, you just wait here.
Ah, okay.
صباح الفل حبيبي. والاثنين التانيين فين؟ تحصيل ايه؟ الاثنين التانيين راحوا كروزه يا ريس. راحوا كروزه.
ตอนนี้เวลา8โมงเช้าเรามาถึง Abu Simbel แล้วเพื่อนๆ ใช้เวลา นั่งรถนานเหมือนกันเกือบ4ชั่วโมงฮะ แดน มันอยู่ใกล้ๆกับบริเวณ ทะเลสาบนะ จริงๆบริเวณนี้เขาสร้างเขื่อนนะผมแล้วก็มีวิหารหลายแห่งเนี่ยจม อยู่ใต้น้ำเนี่ยประมาณเกือบ40แห่งได้มั้ง ที่นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ แล้วก็ได้วิศวกรรมจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมมาช่วยยก จากน้ำเนี่ยให้เราได้เห็นนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกันนะ เพราะว่าที่นี่ก็เป็น สถานที่ที่แบบคนมาเยี่ยมชมเนี่ยเป็นอันดับ2ของอียิปต์นะเพื่อนๆ อ๋อหนาวหนาวหนาว มันอยู่ใกล้ๆทะเลสาบอะนะ แล้วลมมันแรงมากอะเพื่อนๆหนาวอะ ราคาทัวร์ที่ผมซื้อมานะครับผม แค่ค่ารถอย่างเดียวนะ 450 ไม่รวมตั๋วเข้านะฮะ
Yes, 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 yes. No. No, thank you.
Hello, not China, Thailand. <laughs> One ticket, please. Oops. Oh. <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะไม่มา แต่ว่ามาถึงทั้งทีแล้วก็โอเค มาดูหน่อย เพราะว่าเขาเป็น จุดท่องเที่ยวที่แบบอันดับ2ครับเพื่อนๆ ว้าว แล้ว <laughs> เรามีเวลา2ชั่วโมงนะครับผม ยิ่งใหญ่อีกแล้ว คือนี่นะฮะเขาสร้างขึ้นมาสมัยฟาโรห์รามเสสที่2เพื่อนๆ แล้วก็เป็นที่สุดท้ายก่อนที่เขาจะแบบสวรรคต สร้างขึ้นเพื่อที่เฉลิมฉลองตอนที่อียิปต์ชนะ สงครามนูเบียนะครับผม ความมหัศจรรย์คือ เป็นรูปแกะสลัก ของฟาโรห์สี่องค์ครับเพื่อนๆ ว้า สูงประมาณ 20 เมตรอะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันนะ ข้างในก็เป็นวิหารนะครับผม ห้องบูชาเทพเจ้า โอ้ดูคนกลายเป็นคนตัวเล็กไปเลยอะ ว้าว เดี๋ยวเขาย้ายขึ้นมาได้ไงวะ นี่คือข้อสงสัยของเรา ข้างในก็รูปปั้นเยอะเลยเพื่อนๆ ความ Amazing คือเขาวาดเขาจินตนาการอะไรแบบนี้ได้ยังไงเนาะ เพราะว่ามันแบบตั้งหลายพันปี ก่อนคริสตกาลนะเพื่อนๆ นี่คือความ Amazing นะ อันนี้ห้องอะไร น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย หลอนเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้เหมือนแท่งศิลาจารึกนะ แล้วดูรูปแกะสลัก หลอนอะ มากลางคืนเนี่ยหลอนเหมือนกัน ขนลุกมันแบบขลังมากอะรูป ต่างๆที่บนผนังเพื่อน มันขลังมากๆเลยนะ คือ ถ้าเพื่อนๆได้มาเห็นของจริงนะ ข่าวลือที่แบบว่าสมัยโบราณอียิปต์ติดต่อกับเอเลี่ยนติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวเนี่ยผมว่ามันไม่เกินจริงอ่ะเพื่อนๆมันเห็นถึงความเก่งของคนที่แบบ สมัยหลายพันปีก่อนคริสตกาลนะว่าเขาแบบเขาสร้างสรรค์อะไรแบบนี้ได้ไงสร้างนั่นสร้างนี่พีระมิดใหญ่ๆแบบเนี้ยนะมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่าเฮ้ยคนในสมัยนั้นเขาทำได้เหรอแบบเนี้ย ถ้าบอกว่าติดต่อกับเอเลี่ยนตอนนี้คือ 100% ก็ประมาณ 40-50% เชื่อนะ นี่คือเขาแกะสลักห้องในภูเขาหินนะเพื่อนๆ ตอนนี้คือเราอยู่ในภูเขาหินนะ แล้วดูอันนี้นะฮะ เข้าไปปุ๊บ แล้วก็มีข้างในอีก2ห้องซ่อนอยู่ เอียงมากๆอ่ะ ว้า เขาแกะสลักบอกเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับผมเพื่อนๆ สุดยอดสุดยอด กลับละ ก็มาให้รู้ดูให้เห็นนะเพื่อนๆ เราฟังจากปากของคนอื่น มันก็ไม่เท่ากับมาเห็นด้วยตัวเองอะนะ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น ผมไม่เชื่อใครนะว่าที่นั่นที่นี่ไม่สวย จนกว่าผมจะได้มาเห็นเองเพื่อนๆ อียิปต์ก็มีต้นกฐินด้วย ดู อุ้ย อันที่มัน แก่แล้วมันเป็นสีแบบนี้เพื่อนๆดูดิ เป็นสีแดงๆอ่ะ กฐิน อียิปต์ ตอนที่มันสุกแล้วมันเป็นสีแบบเนี้ย ว้าว รสชาติเหมือนกัน แต่แค่สีเปลือกข้างนอกมันไม่เหมือนนะเพื่อนๆ เม็ดใหญ่ด้วย เรากินเราจะเมาไหมเนี่ย เผื่อแบบเป็นกระถินพิษอะไรเนาะ เยอะเลยเพื่อนๆเนี่ย ว้าอยากกินส้มตำ เป็นตาแซ่บ ดูดิ มันเป็นพวงแบบเนี้ย ว้าพันธุ์อะไรวะเนี่ย น่าเอาไปปลูกที่ไทยเพื่อนๆ เป็นต้นเล็กๆแบบเนี้ย ใบไม่ค่อยมีนะฮะ แต่มันเป็นพวงแบบนี้เลยอะ โอ้ เอาไปปลูกขายให้ร้านทำส้มตำเนาะ เพื่อนๆ ตอนนี้คือผมอยู่สถานีรถไฟนะฮะ เมื่อกี้เข้าไปถามตั๋วนะ ก็ไม่มีเหมือนเดิม ทีนี้ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะไปไงดีวะ จะนั่งรถบัสไปหรือว่าอะไร เดี๋ยวลองถามจุดซื้อตั๋วรถบัสก่อนแล้วกัน ถ้ามีรถบัสไปไคโรเราก็น่าจะนั่งรถบัสดีกว่า <sighs> Plan is no plan ของจริง <laughs> ปัญหาตอนนี้คือ อยู่ดีๆอินเทอร์เน็ตก็ใช้ไม่ได้ ไม่เคยคิดภาพอียิปต์แบบนี้เลย
Oh, hi, Shani.
Not singing, they're praying.
Yeah.
<laughs> Thank you. What do you remember?
Sawadika.
What?